วันนี้ในอดีต 25 มกราคม พ.ศ. 2467 มีพิธีการเปิดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวเป็นครั้งแรกของโลกสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกสมัยใหม่ โดยจัดขึ้นบริเวณเชิงเขามองบลอง เมืองชามอนี ประเทศฝรั่งเศส มีประเทศเข้าร่วมแข่งขัน 16 ประเทศ นักกีฬาเข้าร่วม 258 คน มีการแข่งขันกีฬา 5 ประเภท ดังนี้ 1. บ็อบสเลด หรือเลื่อนน้ำแข็ง ใช้ผู้เล่น 1-4 คนนั่งบนเลื่อนคล้ายกระสวย เลื่อนลงมาตามรางน้ำแข็งที่สร้างขึ้น โดยรางจะมีความยาวประมาณ 2-3 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับภูมิประเทศที่จัดการแข่งขัน ทีมใดใช้เวลาเข้าเส้นชัยน้อยที่สุดเป็นผู้ชนะ ประเภทที่ 2 เคอร์ลิง เป็นการสไลด์ก้อนหินบนพื้นน้ำแข็งไปยังวงกลมที่กำหนดไว้ให้ได้จำนวนมากที่สุด ประเภทที่ 3 ฮอกกี้น้ำแข็ง แบ่งเป็น 2 ทีม แย่งกันตีลูกพัคให้เข้าประตูของอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุด ประเภทที่ 4 ไอซ์สเก็ตติ้ง ให้ผู้แข่งขันใส่รองเท้าสเก็ตน้ำแข็งเข้าร่วมแข่งขัน เช่น แข่งสเก็ตลีลา หรือแข่งสเก็ตความเร็ว ประเภทที่ 5 นอร์ดิกสกีลิ่ง เป็นการแข่งขันกลางแจ้ง มีหลายชนิดกีฬาได้แก่ ชนิดแข่งความเร็วข้ามทุ่ง หรือ Cross Country Skiing ที่ระยะทาง 18 กิโล และ 50 กิโล ชนิดกีฬากระโดดไกล หรือ สกีจัมปิ้ง ชนิดผสมหรือ Nordic Combined คือแข่งทั้งระยะทางและการกระโดดไกล ในการแข่งขันครั้งแรกเป็นการชิงเหรียญทองทั้งหมด 16 เหรียญทองวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2485 สถานการณ์ผลจากสงครามโลกครั้งที่ 2 รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ราชทูตญี่ปุ่นได้ชักชวนรัฐบาลไทยให้ร่วมลงนามเป็นพันธมิตรทางการทหารกับฝ่ายอักษะอย่างเต็มตัว โดยมีการลงนามผ่านสถานทูตญี่ปุ่นและเยอรมนีประจำกรุงเทพ และให้ยกเลิกความสัมพันธ์กับประเทศฝ่ายสัมพันธมิตรทั้งหมด ซึ่งทางจอมพลแปลกพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรี คิดถึงสัญญาของชาติอังกฤษและอเมริกาแล้วว่าจะช่วยเหลือไทยต่อต้านญี่ปุ่น แต่ความเป็นจริงไม่เป็นเช่นนั้นไทยต้องพึ่งพาตนเอง จึงยินยอมตกลงเข้าร่วมกับญี่ปุ่นและประกาศสงครามกับอเมริกาและอังกฤษ ทำให้บุคคลสำคัญทางการเมืองการปกครองข้าราชการและชาวไทยทั้งในและนอกประเทศไม่เห็นด้วยกับนโยบายประกาศสงคราม มีการรวมตัวกันเคลื่อนไหวต่อต้านญี่ปุ่นแบ่งเป็น 3 กลุ่มดังนี้ กลุ่มในประเทศนำโดยนายปรีดี พนมยงค์ขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคลัง กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มคนไทยในสหรัฐอเมริกานำโดยหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ประโมชเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีซึ่งมีบทบาทสำคัญในการไม่ยอมส่งคำประกาศสงครามต่อสหรัฐและถือว่าการประกาศสงครามนั้นมิใช่เจตนาของคนไทย กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มคนไทยในอังกฤษนำโดยนักเรียนไทยณมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และลอนดอน หลังจากนายปรีดี พนมยงค์รัฐมนตรีการคลังซึ่งโดนปลดออกจากคณะรัฐบาลเนื่องจากขัดขวางมิให้ญี่ปุ่นนำเงินสกุลเยนมาแลกเงินบาทเพื่อใช้ในการซื้อเสบียงเลี้ยงกองทัพญี่ปุ่นและไม่ยอมให้กองทัพญี่ปุ่นยืมเงินบาทได้กลายเป็นหนึ่งในคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์รัชกาลที่ 8 ได้หลีกเลี่ยงการร่วมลงนามในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อันทำให้ประกาศไม่มีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายในการประกาศสงคราม จากนั้นนายปรีดี พนมยงค์เป็นผู้นำจัดตั้งองค์กรต่อต้านญี่ปุ่นหรือขบวนการเสรีไทยในประเทศมีวัตถุประสงค์เพื่อต่อต้านการลุกรานของจักรวรรดิญี่ปุ่นเพื่อรักษาเอกราชและอำนาจอธิปไตยของชาติไทยโดยมีบทบาทเป็นแหล่งข่าวสำคัญของสัมพันธมิตร นายปรีดี พนมยงค์ได้ส่งทหารไปประจำที่กองบัญชาการของฝ่ายสัมพันธมิตรณเมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกาพร้อมทั้งส่งทหารตำรวจและพลเรือนไปรับการฝึกกับหน่วย O.S.S ซึ่งเป็นหน่วยสืบราชการลับของอเมริกาสมัยสงครามโลก นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งโรงเรียนนายทหารสารวัตร โรงเรียนนายสิบสารวัตรทหาร โดยรับสมัครนิสิตจากจุฬาลงกรณ์ธรรมศาสตร์ นักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา นักเรียนโรงเรียนเตรียมนายเรือ มาฝึกให้เป็นผู้บังคับบัญชาของกองกำลังใต้ดิน เพื่อเตรียมสู้รบกับญี่ปุ่นในวันที่ฝ่ายสัมพันธมิตรกำหนด จนกระทั่ง 20 พฤษภาคม 2488 นายปรีดี พนมยงค์แจ้งทางฝ่ายสัมพันธมิตรว่าเสรีไทยกว่า 80,000 คนทั่วประเทศพร้อมลงมือกับกองทัพญี่ปุ่นในประเทศไทยแล้ว แต่ทางสัมพันธมิตรบอกให้ชะลอไว้ก่อน จนกองทัพญี่ปุ่นยกธงขาวเป็นฝ่ายแพ้สงครามเอง 2501 สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 หรือททบ 7 เริ่มออกอากาศเป็นครั้งแรกเมื่อวันเสาร์ที่ 25 มกราคม จากอาคารสวนอัมพร เป็นภาพขาวดำระบบ FCC 525 เส้น ทางช่องสัญญาณที่ 7 ด้วยระบบเครื่องส่งออกอากาศสูง 300 ฟุต ต่อมาในปี 2517 ออกอากาศด้วยภาพสีจากสนามเป้าในระบบพาว ทางช่องสัญญาณที่ 5 จึงเรียกเป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ปี 25 ได้มีการเปลี่ยนโลโก้ช่องอีกครั้ง จนวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2557 เริ่มออกอากาศในระบบดิจิตอล และเปลี่ยนชื่อช่องเป็นทีวี 5 HD1 รายการโทรทัศน์ที่ออกอากาศยาวนานที่สุดของช่อง 5 ตั้งแต่ พ.ศ. 2534 ถึง 58 คือรายการเจาะใจ เมื่อ พ.ศ. 2505 จอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเป็นประธานมีมติให้จัดตั้งสถาบันการศึกษาชั้นสูงด้านวิศวกรรม วิทยาศาสตร์ เกษตรศาสตร์ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น โดยมีชื่อว่ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จนเมื่อวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2509 ได้ออกประกาศในราชกิจจานุเบกษาอย่างเป็นทางการ สถาปนาชื่อเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย มีนายพจน์สารสินเป็นอธิการบดีคนแรกของมหาลัย